อยู่ใช่ไหมว่าฉันเกลียดอะไรมากที่สุดนะ เกลียดการโดนดูถูกยังไงล่ะ
แล้วมันไม่ดีตรงไหนล่ะ การที่ฉันไม่อยากให้มีคนตาย มันไม่ดีตรงไหน
คนเราก็ต้องตายอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะฝ่ายกบฏหรือทหารของอาณาจักร ทั้งที่ทุกคนในประเทศไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย แล้วทำไมทุกคนถึงต้องตายด้วยล่ะ ทั้งที่คนผิดก็คือครอบครัวนายคนเดียว
ถ้างั้นทำไมเธอต้องเดิมพันด้วยชีวิตด้วยแล้ว
เฮ้ยทำเกินไปแล้วนะ
น้อยแน่ลูฟี่
พอมองประเทศนี้แล้วแม้แต่คนอย่างฉันเองก็ยังรู้เลยว่าต้องทำอะไรเป็นอย่างแรก เธอคิดว่าชีวิตเธอแค่คนเดียวอ่ะมันจะเดิมพันอะไรได้อย่างนั้นเหรอ
งั้น ฉันจะต้องเอาอะไรมาเดิมพันอีกล่ะ ฉันไม่รู้แล้วว่าจะเอาอะไรมาเดิมพันได้อีกแล้ว
อย่างน้อยก็เอาชีวิตของพวกฉันไปเดิมพันด้วยกันเซ่เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
หมวกฟาง ฉันมีแผนลากคอเจ้านั่นออกมา
จริงเหรอเอาดิ
เฮ้ยฟังให้จบก่อนสิ
ซาโบเจ้าควัน
ไงลูฟี่
ดีละลุยกันเลย
หมวกฟาง ถ้าพลาดอาจถึงตายเลยนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ
ฮะ
จะลุยด้วยกันทุกคนตรงนี้ไม่ใช่เหรอเพราะงั้นต้องไม่เป็นไรแน่
ฮะ
ฝากเจ้าเสือจัดการรายละเอียดทีนะไม่ว่ายังไงฉันก็ อยากจะชนะเจ้านั่น
โถ่เฮ้ย ก็ได้
ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเราก็จะไปกับเจ้า
ไม่มีเวลามาลังเลแล้ว
ลุยกันเลย
โอ้ยเหม็นกลิ่นคนจน นี่ขอพูดในฐานะกัปตันสักทีแล้วกันนะ พวกนายเนี่ยหัดใช้สมองคิดเวลาใช้เงินกันซะบ้าง
มันก็ค่าของกินของนายนั่นแหละ
นี่แหละ ที่จะบอกเป็นราชาโจรสลัด
ราชาโจรสลัดเหรอ
ย่า โจรสลัด10 คนที่แค่เป่าก็ปลิวแล้วอย่างพวกแกจะไปทำอะไรได้ ทางฉันมี100,000 คนเลย
นี่มันฮาคิ
เพิ่งแค่2 ปีได้ขนาดนี้เลย
ฮาคิราชันเป็นพรสวรรค์ติดตัวของหมอนั่นจริงๆเลย
ถ้าแค่นี้ทำไม่ได้คงต้องเปลี่ยนตัวกัปตันแล้วจริงมาก
แกชื่อโฮดี้สินะ ฉันคงต้องซัดแกให้ปลิวซะแล้ว แกจะไปเป็นราชาที่ไหนในโลกก็ตามใจแก แต่ราชาโจรสลัด มีคนเดียวก็พอแล้ว
เจ้านี่เองเหรอ หมวกฟางที่ว่า
นี่คุณลุง เมื่อกี้ฉันได้ยินการสื่อสารของกองทัพเรือ
ไอ้สมองขี้เลื่อยไอ้โดนกระทืบจมดินซะเลยไปไอ้บ้าบ้า
ใจเด็ดดีเป็นบ้า สมเป็นลูกของหมอนั่นเลย
เร่งเวลาประหารเอสให้เร็วขึ้นเลย ที่ว่ามานั่นจริง
มันพูดว่าหลังเตรียมการอะไรสักอย่างเสร็จน่ะที่เหลือเป็นรหัสฉันฟังไม่รู้เรื่อง เพราะเห็นว่าอยากช่วยเอสเหมือนกันหรอกนะ ฉันถึงได้บอกนะ
งั้น ข้อมูลนี้สำคัญเอาเรื่องนะ ขอบใจนะ
ช่างเหอะไม่ต้องขอบใจ
บ้านั่นพูดจาโอหังกับหนวดขาวเฉยเลยเว้ย
จริง ลูฟี่ เจ้าน่ะ ห้ามยอมแพ้เด็ดขาดนะ
แบบนั้นมันขี้โกงนี่นะเธอน่ะเป็นเป้าหมายของฉันนะ เป็นแบ่งแยกชายหญิงถ้าสักวันหนึ่งฉันชนะเธอได้ก็จะอ้างเรื่องนั้นไง ว่าฉันไม่ได้ชนะด้วยฝีมือเท่ากับดูถูกฉันที่ตั้งใจฝึกพิเศษมาตลอดเลยนะ ห้ามพูดแบบนั้นอีกเด็ดขาดเลยนะ
นี่ที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยจริงเหรอ
เราไม่มีเหตุผลที่จะต้องโกหก จริงสิ เขาเคยพูดด้วยว่ากลัวจะทำให้เจ้าโกรธ
เรียบร้อยแล้วเหรอ เขาพูดอะไรกันนะ
ไม่รู้สิผมก็มัวแต่วิ่งหนีท่านพัสดีอยู่เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
คุณเอส เมื่อกี้ผู้หญิงนั่นพูดอะไร
น้องชายฉัน เข้ามาที่นี่แล้ว
แต่ว่า ยังไม่ทันได้เริ่มการประชุม ข่าวของหมวกฟางลูฟี่ที่กล้าท้าทายเซียจักรพรรดิบิ๊กมัมที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยมานานนับทศวรรษได้สร้างความตื่นตะลึงไปทั่วโลก และนี่คือสิ่งที่หนังสือพิมพ์ได้ลงไว้ จากคำบอกเล่าของผู้เกี่ยวข้อง ตอนนี้หมวกฟางลูฟี่มีกลุ่มโจรสลัดสุดแข็งแกร่งทั้งหมด 7 กลุ่มอยู่ภายใต้การดูแลของตน และเขายังเป็นกัปตันใหญ่ที่มีลูกน้องอยู่ใต้บัญชาการมากกว่า 5,000 คนด้วยกัน
แกรู้หรือเปล่าว่าพักนี้พวกในรัฐบาลโลกมันเรียกฉันว่ายังไง โกโรเจอร์
แล้วไงนั่นมันก็ชื่อจริงของแกอยู่แล้วนี่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันคือโกดีโรเจอร์ต่างหาก
ฉันเคยเจอพวกที่มีคำว่าดีอยู่ในชื่ออยู่บ้าง ลูกเรือฉันที่ชื่อทีชก็ชื่อแบบนั้น นี่ดีเนี่ยมันคืออะไรล่ะ
อยากรู้งั้นเหรอ <laughs> ก็ได้ ฉันจะเล่าให้ฟัง
ในโลกใบนี้เนี่ยมีคนแข็งแกร่งที่สามารถมองเห็นอนาคตอันใกล้ได้อยู่
อนาคตเหรอ
แต่เจอพวกที่ว่าเขาแล้วก็นายจะทำยังไง การฝึกแค่2 ปีเนี่ยไม่สามารถทำให้นายเก่งไปถึงระดับนั้นได้แน่ พวกนั้นเก่งมากนะ
มันขึ้นอยู่กับว่าอีกฝ่ายเป็นคนยังไง
นิสัยของศัตรูสินะสนใจด้วยงั้นเหรอไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยนั่นนี่
ก็ต้องสนดิ
<laughs> แปลกคนซะจริงเลยนะ